โอเคครับ วันนี้เราจะมาสร้างสังเวียนกันครับ โอเค ไปสร้างกันได้เลย
สร้างสังเวียน
อืมอืมอืม โอเคมาแล้วครับ โอ้ เฮ้ยบ้านนั่น หมู่บ้านนี่ งั้นเราจะมาสร้างสังเวียนตรงนี้ อืม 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 อืม
โอ้
อืม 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 อืม
อะไร
อืม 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 โอเค งานนี้เราจะใช้ไม้
มีไหม ไอ้ไม่ใช่ช็อกโกแลต
หมดแล้ว
ไอ้กินหมดน่ะ
เรามาสร้างกันเลย เอะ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  เอะเอะเอะ
อะไร
อ๋อ มันกินช็อกโกแลตแล้วอยู่ตรงไหนต้องใส่
อืม
ช็อกโกแลตไหมเนี่ย
กิน
S ทีนี้ อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืม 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 อืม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  อืม อืมอืม อืม ไอ้ อืม
ต่ออันนี้ให้หน่อย พี่เล็กต่ออันนี้ให้หน่อย ที่ได้ทำนี้ให้หน่อย เด็ก ให้เจ้าเด็กดีกว่าเจ้าใส่
โอเค ทีนี้เราจะเอา พวกนี้มาสู้กัน อืมเอาด้วย แล้วซอมบี้พิกแมน ปะทะกับ ไม่หมด โอเค อึสอึส โอเค ซอมบี้พิกแมน แล้วเชิญพบกับ แม่หมด ไม่สู้กันเลย เอาเฮ้ยไม่สู้กัน อือหือ บ้า ไอ้พวกนี้แต่ผมก็เพิ่มจริง เอาด้วย ใส่ เปิดด้วย เอาจะไปไหนกัน อืม อืมอืม สามตัว อืมอืมอืม อืม อืม เอาเบรกด้วย อืมอืม creeper อยากกับที่เลี้ยงพวก นี้เลย โอ้โห ยังไม่สู้อีกนี่ นี่ ยังไม่สู้กันอีก โอ้โหสงสัย สงสัยผมต้องใช้ไข่อันนี้แล้วล่ะ นี่ไง ไข่เชียวปัก อือ อือ อือโอ้โห ไม่สู้กัน โอ้โห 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 นี่นี่นี่ เรื่องยิ่งวุ่นไปกันใหญ่เลยครับสงสัยผมต้อง ไป ไป creeper มา นี่ เฮ้ยอืออือฮิป ฮะ นี่ล้างโลก อยากล้างโลกกันนักใช่ไหม นี่นี่นี่ฆ่าเลย นี่ นี่ นี่นี่สำลีเลย นี่ไงนี่ไง ตี แล้วก็ตี ตี ตี เออ โอ้โห creeper อือ มาบูมเลยเนี่ยเบรก อืม เออ โอ้โหเบรก เออวันนี้คงต้องจบแค่นี้เลยก่อนละครับเพราะต้องไปไล่จับพวกงาน